ฝนก็กำลังตกรินได้ยินแต่เสียงอั่นอยู่นาอาเนี่ยค่ะ อยู่ติดกันกับนาแม่นี่ล่ะ เสียงอาทมกับอาต้อยเฮ็ดหยังน้อมีความอยากรู้อยากเห็น ทำอะไรกัน นี่ล่ะค่ะคันฝนตกคนนั่นบ้านนอกก็สิลงมานามานู่นนั่นนี่ของเพิ่นไปเบิ่งคันแทนาเบิ่งน้ำเบิ่งท่า ฝนตกก็ออกมานา ซูมดูซิคุณอาอาทำอะไรกันเฮ็ดอิหยังน้อ น่าจะเฮ็ดถนนทางเที่ยวลงนา บรรยากาศตอนเช้าดีมาก ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเป็นวิวสีเขียวไปหมดนั่นล่ะ